สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาแกะพัสดุกันอีกแล้วนะ ก็อันนี้เป็นเอ่ออัลบั้ม part หนึ่งนะคะ จริงๆมีอีก มีของที่จะแกะอีก แต่ว่าเอ่อถ้ารอมันน่าจะนานอะเออ แล้วกลัวว่าคลิปนี้จะยาวเกินไปก็เลย เอาแค่สองอย่างก่อน ก็อันนี้เราเอ่อกดสั่งมาจาก K-Town นะคะ กดมาประมาณเอ่อสิบกว่าอัลบั้ม แต่ว่าจะแกะกี่อันนั้น เดี๋ยวมาดูกัน ยังไม่แน่ใจว่าจะแกะหมดไหม อาจจะแบบอาจจะขายแบบไม่แกะด้วย เพราะว่าคือเราอะกดมาแบบเยอะก่อน เพราะว่ามันเขาเรียกอะไรนะ ค่าส่งอะค่าส่งมันถูกกว่าใช่ปะถ้ากดเยอะกว่า ถ้ากดจำนวนเยอะอะค่าส่งมันจะถูกกว่า เราก็เลยแบบเออกดมาก่อนละกันอะไรเงี้ยโอเคเรามาเริ่มกันเลย ขอแกะ ขอแกะ part part ก่อน เราเคยแกะอัลบั้มเอ่อ part หนึ่งไปแล้วนะ แต่ว่า ก็ไม่ได้การ์ดที่อยากได้ ก็เลยแบบเออซื้อมาแกะอีก เก็บไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ อ้อตื่นเต้นตื่นเต้นขอดูอันนี้กันอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย จะมีหนอ จริงปะเนี่ย อุ้ย เฮ้ย มือสั่น มือสั่น เป็นครั้งแรกในชีวิตที่แกะได้การ์ดแจมิน เฮ้ย มือสั่นจริง มือสั่นจริง ปกติแกะได้แต่น้องมาร์ค รอบแรกที่เราแกะไปอ่ะ เราก็แกะได้น้องมาร์คเหมือนกัน อันนี้ได้แจมินนะทุกคน ทุกคน มือสั่น แจมิน แจมินรักเราแล้ว เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย ไม่กล้าดู yearbook เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อน ขอดูอันนี้ก่อน นี่นี่นี่อุ้ยได้แจยอนได้แจยอน หายใจไม่ออกเลยอะตื่นเต้นอะโอ้โอ้จะอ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 ะเฮ้ยมัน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 หงายอะมันหงายอะทำไงดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมือสั่นหนึ่งสองสามจีซองน้องจีซองน้องจีซองเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย รอบนี้เคทาวแบบรักเราว่ะ เคทาวรักเราอ่ะ อุ้ย เฮ้ย เรามือสั่นมากเลยอ่ะ เรามือสั่นมากเลยทุกคน ทุกคน เฮ้ย Oh my god อันนี้เป็นโค้ดหรือเปล่า ใช่ไหม คือเราสงสัยมากเลยอะว่าโค้ดตรงโค้ดโค้ด <laughs> เสียงเสียงหลง โค้ดตรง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 ปกอะมันมันคืออะไรอะ เออคือบางเราเราแบบดูคนอื่นบางคนก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือ มันคือโค้ดเอาไว้ทำอะไร เฮ้ย โอเควางไว้ก่อนวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน มือสั่น อัลบั้มต่อไป อัลบั้มต่อไป เฮ้ย แหม ดีใจดีใจ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่าเราเราแกะหลายอันนะ โอเค เราจะรีบไปรีบไปเร็วๆแล้วกันนะ เพราะว่าเราแกะหลายอัน มือสั่นเลยอะ มือสั่นเลยอะ จะอะอะแอะอะอะ อย่าบอกนะว่าเป็นเจมินอี เหมือนตอนส่งน้องมาร์กมาให้เราอะ เฮ้ย Oh my god Oh my god โอ้ย มือสั่นมากๆเลย ครั้งที่เราแบบเคเทาแกง สั่งมาสิบอัลบั้มแบบ เขาไม่คละให้ฉันเลย รอบนี้เขาไม่แกล้งฉันแล้ว เอ้ย เราลืมไปเลยอะ คือ คลิปก่อนเราทำเอ่อสอนกดสอนกดเว็บ G Market ใช่ปะ แล้วเราก็ ยังตอนแรกเราบอกว่าเราจะสอนกดเอ่อ K-Town อีก แต่ว่า เราว่าขั้นตอนมันค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงอะไรเงี้ย เราก็เลยยังไม่ได้ทำ แต่ว่าถ้าใครอยากให้สอนกดอัลบั้มจาก K-Town อ่ะ ก็ บอกได้นะ เดี๋ยวจะ เออถ้าถ้าถ้าเราแบบสั่งอะไรอีกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะได้แบบสอนทีเดียวเลย แต่ว่าแบบตอนนี้ยังยังไม่มีแผนหรือเปล่าไม่ไม่รู้เพราะว่าเป็นคนแบบ <laughs> อยากกดก็กดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบลืมไปว่าเอ้ยเราจะทำคลิปนี่นาอะไรเงี้ยก็เลยแบบ <sighs> ไม่กล้าหยิบออกมาดูอะกลัว ไม่สนใจโพสเอาโพสโพสเอาไว้ก่อนโพสเอาไว้ก่อนเฮ้ยการ์ดอยู่ไหนอะเฮ้ยเจโน่สองใบเลยเหรอเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยเราลืมไปว่าแบบเสียงมันอาจจะดังหน่อยนะพอดีแบบบ้านตรงข้ามเขาเขาแบบต่อเติมบ้านอะไรเงี้ยอาจจะได้ยินเสียงแบบทุบหินทุบปูน โอ้ my god เฮ้ย <gasps> จีซองอีกแล้วเหรอโอ้ยเฮ้ยแจมินเฮ้ยเฮ้ยมือสั่นอ่ะเฮ้ยโอ้โหคือแบบว่าเห็นขอบก็คือรู้ละโอ้ยเจโน่เฮียบุ๊กเดี๋ยวเป็นแหมยัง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 ยูตาหรือซิซินเอ้ยเอ้ยยูตา อ๋อ ก็คือว่า แจฮยอนก็จะยังไม่รักเราต่อไปอย่างเงี้ยเหรอ จอนแจฮยอน เธอ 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 เธอมาหาเราหน่อยได้เปล่า เฮ้ย เรายังไม่เห็น เรายังไม่เห็น ยังไม่เห็น เรายังไม่เห็น เรายังไม่เห็น อ่ะ อย่าบุกก่อน เฮ้ย อ่ะ <laughs> น่าจะเป็น น่าจะเป็นเจโน่แล้วล่ะ มาละ เออ มัน เออ โอเค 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 อ่ะ อ่ะ อย่างน้อยก็ยังมี แจมินมาให้เราเนาะ โอเค โอเค เราจะหยุดแกะ เอ่อ พาสเวิร์ดไว้ที่เท่านี้ก่อน ต่อไปเรามาแกะ Future กัน เมื่อกี้ตรงไหน อ๋อ คัตเตอร์เริ่มไม่คมแล้วอะ Oh my god เฮ้ย มัน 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 เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย การ์ดอยู่ไหน การ์ดอยู่ไหน อ่ะ อ่ะ ขอ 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 ขอเยียบุกก่อน ขอเยียบุกก่อน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สองสาม น้องเลอ น้องเลอ เอาตรงไหนดี น้องเลอ โดยองเหรอ <gasps> Oh my god Oh my god Oh my god เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มือสั่นแบบ <laughs> มือสั่นแรงมาก มือสั่นแรงมาก เฮ้ย แต่ไม่ได้ เรา เราไม่มีเวลา เราไม่มีเวลาตื่นเต้น เรา เราต้องรีบแกะ เดี๋ยว เดี๋ยว คลิปมันจะยาวเกินไป คลิปมันจะยาวเกินไป เฮ้ย เราแบบไม่ไหวแล้ว เราแบบ เฮ้ย เฮ้ย ขอโทษด้วยนะทุกคน ขอโทษด้วยกับความไม่มีสตินี้ โอ้ my god เฮ้ย เป็นครั้งแรกในชีวิตที่แกะอัลบั้มแล้วแบบ ได้แจมินเจโน่โดยองอะ ทุกคน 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 ไม่ไหวแล้ว แล้วแบบไม่ได้ใช้ยันด้วย คือปกคือแต่ก่อนอะเคยตอนแกะใช้ยันแต่ว่า คือไม่ได้ไง ไม่ได้เลยอะก็เลยแบบ เออเลิกใช้แล้ว บุญมันจะได้บุญ <laughs> บุญมันจะได้มันก็ได้อะไรเงี้ย เฮ้ยแล้วแบบใจยอนจะไม่รักเราจริงเหรอ ถามจริง จงใจยอน พ่อหนุ่มชามินโฮ โอ้ my god เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าโดยอง เอ้ยไม่ใช่ ใครอะ <gasps> พี่กอนเหรอ พี่กอน เฮ้ย รอบนี้แบบเคทาไม่ไม่ให้การ์ดซ้ำว่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมเป็นเนี้ยทำไมเป็นเนี้ย อ่ะ มือสั่น มันใส่การ์ดมาแบบหงาย เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขออย่าบุกก่อนขออย่าบุกก่อน ลูคัส ลูคัส คือแบบบอกตรงเลยนะว่าปกติไม่เคยแบบเปิดการ์ดได้ เววี่เลยอะ เฮ้ย มาร์คเหรอ มาร์คอีกแล้วเหรอ <laughs> รอบแรกที่เราเปิดอัลบั้ม part หนึ่งอะเราก็ได้มาร์ค <laughs> มาร์คลี่ โอเครีบแกะรีบแกะรีบแกะเดี๋ยวคลิปจะยาว ใจเต้นมากอะ ก็ยังหวังนะว่าจะได้ใจยอนอะ ก็ยังหวังนะ เอาไม่ไม่โฟกัสไม่โฟกัสโฟกัสสิโฟกัสโฟกัสโฟกัส <gasps> Oh my god Oh my คุณพี่คุณแอบพี่คุณ พี่คุณเริ่มรักเราแล้วนะ เจโน่ก็รักเราแล้วนะ โอ้ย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 เห็นไหมเนี่ย ยัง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 เฮ้ย ลูคัส ลูคัส เมื่อกี้ เมื่อกี้คู่กับลูคัสเราได้ใคร มาร์ค ใช่ไหม เขาจะไม่คละให้เราเลยเหรอ หมายถึงว่าแบบลูคัสกับแจยอนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซอนนี่ <laughs> ไม่มี คู่ไหนคู่นั้น โอเค อันนี้อัลบั้มสุดท้ายแล้วนะ อยากได้แจยอน ทำไมอันนี้มันอยู่ด้านหน้าจัง อ๋อ อยู่ไหนอะ อุ้ย เฮ้ย แทยงเหรอ แทยง แทยง เฮ้ย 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 อ๋อย น้องมาร์คเหมือนเดิม ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้มาร์คนะ แต่ว่า <laughs> แจยอน โอเค หมดแล้ว ก็นี่คือทั้งหมดที่เราแกะได้วันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีมาแกะอีก โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เรา แล้วก็คอมเมนต์นะว่าถ้าอยากให้เราสอนกด เอ่อ เคทาว เนี่ยบอกเราได้ ขอบคุณมากทุกคน บ๊ายบาย